คลิปวิดีโอที่ท่านจะได้รับชมต่อไปนี้ อาจมีเนื้อหาการใช้ภาษาที่ไม่เหมาะสม ผู้ชมที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรมีผู้ปกครองคอยให้คำแนะนำในการรับชม คำเตือน การตกปลาทำให้ดำได้ เพราะแดดมันแรงนะจ๊ะ รีวิว Fishing Thailand เสนอ
นี่เล็กมาแล้วครับสปิวครับสปิว ไซส์งาม
ตัวที่สอง
ตัวที่สอง สวัสดีครับพี่นะที่รักในการตกปลาทุกท่านนะครับ วันนี้ก็พบกับผมเช่นเคยครับ ช่องตกปลาเล็กเกวีฟิชชิ่งครับ วันนี้ก็พาทุกท่านมาตกปลาที่คลองส่งน้ำสุวรรณภูมินะครับ วันนี้เป็นทริปปิดท้ายสิ้นปีนะครับ เวลาขนาดนี้ก็แปดโมงแล้วนะครับ จุดที่ตกนะครับก็เป็น ประตู ประตูที่ห้านะครับ นับจากฝั่งสุขุมวิทนะครับ วันนี้ก็มาลงหน้าดินสี่คันนะครับ เล็กก็ ห้าคันนะครับผม เหยื่อที่ใช้ในวันนี้นะครับ จะเป็นเหยื่อสูตรหนึ่งนาทีครับของนาเสน่ห์นะครับ ตอนนี้ใช้สูตรสองนะครับ นาเสน่ห์ได้ทำการสนับสนุนช่องเล็กๆนะครับโดยส่งเหยื่อมาให้ ทดลองใช้นะครับผม จะได้ผลยังไงก็ไปตามลุ้นกันครับ วันนี้ก็มาตกปลาน้าแบงค์นะครับ
ครับ
น้าแบงค์โชว์เหยื่อนะครับ <laughs> นี่ครับน้าแบงค์ไปสอยไอ้ เขียวใบเตยนะครับสูตรหนึ่งมาอีกหนึ่งถุงนะครับ แบงค์บอก นี่ครับ
ต้องลองครับต้องลอง
สูตรนี้เด็ดแกบอกนะครับ <laughs> อ่าวันนี้ก็มาตกปลากับ อีกท่านนะครับน้าเล็กครับ น้าเล็กครับ
สวัสดีครับ
เอ่อกี่แต้มแล้วครับน้าเล็ก
เพิ่งมาครับ
วันนี้เราจะเป็นยังไงจะรอดแห้วไหม
ไม่รู้ครับ
ผลยังไงนะตามลุ้นนะครับผม ก็มีนามาตกปลาอีกท่านนะครับฝั่งโน้นนะครับ นี่เขามาก่อนแล้วนะครับผม ลงหน้าดินห้าคันนะครับนั่งตกสปิวชิวๆนะครับ
จอดเรือแล้ว
หมายแรกครับลุ้นๆครับ
ไซมีไซเอ้ ไม่โฟมนี่ใช่ป่ะ ว่าแล้ว แดกเหี้ยอะไรแปลกๆ เดียวนิดเดียวอ่ะเฮ้ย มายกเถอะ
มาแล้วครับชิงหลิว
เปลี่ยนแผน
ครับชิงหลิว ชิงหลิวนะครับ แต้มแรกนะครับ ใหม่นะครับวัดหลายทีแล้วครับไม่ติดนะครับเกี่ยวเม็ดโฟมเลย หุ้มละเอียดนะครับ โอ้โหกระชังเล็กได้ลงน้ำแล้วครับ
ไม่ต้องเลยป่ะมั่งใส่กระมังครับ
นี่อะไร นี่เล็กมาแล้วครับสปิวครับสปิว ไซส์งามๆ
ตัวที่สอง
ตัวที่สองนะครับแต้มสองครับเล็กนำแล้ว อืม มีกระชังนาเล็กนะครับ
เต็มกระมังครับเลิก
เต็มมาเลิกในเล็กบอก
สามวันอ่ะ
สามวัน เล็กครับอีกแล้วครับ
ถูกทางแล้วนะครับ
สปิวครับสปิว อืม
ครับ ใส่ตัก
เอาปล่อยแล้วครับปล่อยแล้ว ปล่อยแล้ว
ขอเรียกไม่ไปเลย เรามาถูกทางแล้วนะครับ
นะครับ เต็มกระชังนี้เล็กบอกเลิกนะครับ
ทำเวลาหน่อย ไปนะครับ ตัวที่สี่ที่ห้าแล้วไปโลด้วย ยอด เฮ้ยปลาหมอว่ะ เงียบมากจริงปลาหมอ ลงมันเป็นไม่โฟม เอา
มาครับปลาหมอ แต้มแรกครับ ไอ้สวยๆเลยครับ เอาพันจะหลุดละ โอ้
เฮ้ย
อันนี้ลูกเกิดปล่อยฮะ
เฮ้ยชั่วโมงนี้แล้ว ขึ้นมากินได้ทุกตัว
โอ้มิดเงี้ยงเลยเล็ก
ไปหลับได้หลายงีบ ยอด
ไปหลับไหนมาเนี่ย
เมียโทรมา
ป่าในแบงค์ครับ เรียกอะไรนะ
หมอสี
น่าจะเป็นทางดำเปล่า
หมอสีหมอสีครับ
ใช่ป่ะหมอสีอะ
โอ้เสียบไม้มาเลย
นั่นแหละมันจะเป็นหมอสีมันจะเป็นทางดำ
ลูกเกิด แบงค์แบงค์เอาอีกแล้วครับ โอ้โหตอนนี้จะปล่อยนะครับ แบงค์ทำบุญหน่อยครับ
ถ้ามีน้ำมันกับกระทะมาด้วยนะไม่เหลือ
เหลว
ปลาหมานครับผมเก็บไว้ก่อนครับตัวแรก หยิบใครเก็บตัวเล็กไว้น่ะ
โอ้ ความไม่ได้กิน แกกูอ่ะ
กินอีกแล้วเหรอโอ้ โอ้สุดยอดนะแบงค์โอ้โคตรเทพอ่ะ
ครับแล้วนะตอนนี้ก็เที่ยงแล้วนะครับผม นี่มื้อเที่ยงของเราครับ ปลาทอดครับ สดๆจากคลองเลยนะครับ ข้าวต้มปลานะครับ หมูแล้วครับผม ต้มปลาครับ เอฟเฟกต์นะครับเอฟเฟกต์ ยอดครับ ปลาทอดครับ ฝีมือกุ๊กปลาช่อนซิ่งนะครับ
เซฟกูครับ
เซฟกุ๊กครับ
เฮ้ยมันกินได้ทั้งก้างกัน
เอาเหรออย่างนี้เลยฮะ
จริง
เออฮะ
ติดคอ
ก็ แบบอร่อยอร่อยหน่อยดิ
ข้าวหรืออะไร มันข้าว
โอ้เป็นตาแซ่บครับ
สุดยอดฮะ ยอดเลยฝีมือเชฟต้อยนะครับ สงสัยทำกับข้าวให้เมียกินบ่อย สุดยอดเลยหิวครับ
นะ กุ๊กครับกุ๊กครับ โอ้โหเนียนปากเลยฮะ <laughs> นี่ครับปลาทอดฝีมือนะกุ๊กนะครับ สุดยอด
ยอดครับ ไม่อดตายครับ ไอปลาบ่อนั้นเขาเอามาลงบ่อหน้าไหม
ครับ ตอนนี้ก็บ่ายโมงครับ ลุ้นกันต่อครับหลังพักทาน ข้าวนะครับผม
เปลี่ยนเถอะ
ครับมาอีกหนึ่งแต้มครับ
เปลี่ยนให้มันเล็กลงให้ไม่กินง่ายๆ
เหลือตัวเดียวเอง
ใส่ไม่กี่ตัว
สามสี่ตัว ได้เดินหนีการจับกุม
ไม่เดียวนะอันต้อยไม่เอาไป ใส่เหยื่อเขาจะดีจริง ลงถังสองตัว เหงาไว้ตรงนั้นนะเหงาไว้
ฝั่งนู้นตั้งแต่ปลาหมอเข้านี่หายไปเลยอ่ะ
เหงาไว้
ปลาหมอ
หมอสีหมอสีสีเหลือง ตัวใหญ่ของจานอีก
เล็กฟันหมอครับ เออเล็กฟันหมอของจริงเลยครับ
หมอนวดนะหมอนวด
เหลืองกับ
ตัวอันเดียวนะตกอีก เป็นโลแน่นอนครับ
แหมเนี่ยมันค่าไฟคัดไซส์อ่ะพี่ต้อย เก้า เบอร์เก้ากินได้ มาอีกแล้ว วันนี้ครับไซส์สวยๆเลย งงงงงง
เนี่ยงัว งอสองคำเลยวันนั้นผักผมแน่ๆตีไข่
อยู่หรือเปล่า ไม่อยู่เว้ยวิ่งออกเว้ย
เข้ากินแล้ว
ไอ้แต่ล่ะ มีไซส์ด้วยอ่ะ ไซส์ไหนไม่รู้
วัดมาวัดมาตึงวัดมา
เบรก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  เบรก อืออยู่
ร้อย
ยอด
มีปลา
เอาต่อเดี๋ยว
ต่อ เอาไปใส่นู่นให้หมดเลยแบง
ครับได้ครับ
ปลาเนี่ย
เขียวใบเตยครับ แต่งหน่อยนะครับผม
อร่อยอร่อยแน่
สุดใหม่สุดใหม่
เดี๋ยวต่อยข้างหลังข้างหลังปลากิน
กินเงี้ยว กินน้ำปุ๊บกินปั๊บเลยเหรอ เดี๋ยวไปเตย ไม่อยู่ไปแล้ว อ้าวเรียบร้อย ขึ้นอะไรกับคันนี้เนี่ย
เปลี่ยนสูตรโดนเลยนะครับ นี่ครับเขียวใบเตยครับ ยอด
โอ้ยใส่กระชังด้วย
โอ้โหปลาใหญ่ครับปลาใหญ่ โอ้โห
ตายว่าแล้วมันไม่ลอย
ไอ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 ดำฮะไอดำ
มาจากไหนเนี่ย
ไอดำมาแล้ว ช็อตปลานิลเราไม่เอานะเราเอาปลาแปลก นี่ฮะ ใช้สวยๆฮะ เผาเผาเลยไหมนะแบงค์ เผาเลยไหมเผาเผาเลยไหม
กินไหมล่ะ กินไหม
น้าแบงค์กินนะ
ไม่กินไหมล่ะ
น้าแบงค์กินเนี่ย
กินด้วยกันเนี่ย
<laughs> ครับนะนะตอนนี้ก็ได้เวลากลับบ้านแล้วนะครับตอนแรกก็ว่าจะตกถึงบ่ายโมงนะครับตอนนี้ก็สี่โมงเย็นแล้วนะครับ ก็เถอะได้เวลากลับบ้านของพวกเราแล้วนะครับมาดูปลารวมของพวกเราสามคนวันนี้ครับสปิวชิงหลิวหน้าดินครับ นี่ครับผม นี่นะครับยอดครับ มีแต่ไซส์สวยๆนะครับคลองส่งน้ำครับ อ่าท้ายอ่าสุดยอด อะไรมีอะไรจะฝากไหม ไม่มีแล้วครับ <laughs> นี่ครับ อ่าท้ายนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็ชอบใจคลิปก็ฝากกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องตกปลาเล็กๆด้วยนะครับผม เดบิฟิชชิ่งไทยแลนด์ครับ เจอกันใหม่ทริปหน้าว่าผมจะไปตกปลากันที่ไหนนะครับทริปนี้ก็เป็นทริปปิดท้ายปีใหม่นะครับ ก็ นะท่านใดกลับบ้านก็ขอขับรถกลับบ้านด้วยความปลอดภัยนะครับ เมาไม่ขับนะครับ ท้ายทริปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ พวกเราสามคนลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ ครับ อานาเล็กวันนี้หน่อย ครับ